ใส่พริกแกงลงไปเล็กน้อย ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟอง นมข้นจืดคาร์เนชั่น ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชา รสดี 1 ช้อนชา คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีได้เลยครับ จากนั้นก็ใส่พริกชี้ฟ้าและใบมะกรูดซอยลงไป คนให้เข้ากันเล็กน้อย ตามด้วยลูกโดด 3 เม็ด ตั้งกระทะและใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย นำกระเทียมลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมได้เลย หลังจากนั้นก็ใส่กุ้งและปลาหมึกลงไป ผัดให้สุกเล็กน้อย ประมาณ 30 วินาที จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไป 1 กำมือ ผัดให้ใบโหระพาของเราส่งกลิ่นหอม หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงของเราลงไปได้เลยครับ ราดให้ทั่วได้เลย ระหว่างขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟอ่อนๆ อ่อนมากๆเลยนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาไว้ ผมจะใช้เวลาในการนึ่ง 2 นาที เมื่อครบแล้วหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบข้นๆ ก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลย แต่ผมขอต่ออีกเล็กน้อย หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟได้เลย เมนูห่อหมกทะเลด้วยกระทะง่ายๆ ต้นทุนทะเลอยู่ประมาณ 40 บาท เครื่องปรุง 10 บาท ผัก 5 บาท เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ